เวียนเข้ามาในงานกาชาดในวันนี้นะครับเรามาร่วมสนุกกันแวะเวียนเข้ามาชมด้านในร้านท่องเที่ยวมหานครได้นะครับ
หน้าผมนะครับนะ
นะบรรยากาศแอร์เย็นๆนะคะด้านใน
นะครับสำหรับท่านที่ได้ดูสดนะครับ
สบายดีครับ แดดแดดพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ตอนนี้แดดแห้งเนาะฮ้อนนะพี่น้องเอ้ยตอนนี้ มาเที่ยวงานเนาะมาเมืองไทยเนาะ
ฮ้อนจังไดก็ลุย
อ่าแมน
ถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งว่าอยู่ต่างประเทศหรืออยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ
แมน อ่าอันนี้คือ
ผู้ที่บ่ได้มา
อันนี้คืออยู่ต่างประเทศเลยเนาะ
เที่ยว ครับผมผู้ที่บ่ได้มาเที่ยวอยู่ต่างประเทศนู่นประเทศนอกครับผม
<laughs> ชนกัน <laughs>
ประเทศเดียวครับ
เออ นี่คนหลายขนาดนี้นะพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีเอฟซี
ยินดีต้อนรับท่านผู้เที่ยวชมงานกาชาดประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดณ
นะครับผม ทุกๆท่านนะครับมารับ ส้มซองเบ้า
สวนลุมพินีค่ะ
ปีเตอร์อีกแล้วนะครับผมตอนนี้บ่าวปีเตอร์มาเดินชม
โดยงานในปีนี้มีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่
งานกาชาดอยู่ที่สวนลุมพินีนะครับท่านผู้ชมนะ
สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดตั้งแต่เวลาสิบเอ็ดนาฬิกาถึงยี่สิบสองนาฬิกา
ว้าวพี่น้องเอ๋ย คนเยอะขนาดนี้นะครับผมหนาแน่นมากๆเลยครับผม
และวันสุดท้ายยี่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหักสิบเจ็ด
ว้าวก็ไปรับชมเลยคร บ
ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ถึง ยี่สิบสาม นาฬิกา นอกจากนี้ท่านยังสามารถเที่ยวชมงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดบนแพลตฟอร์มออนไลน์ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
โซนนี้จะเป็นไอติมกาแฟนะครับผมท่านผู้ชม
ที่ ดับเบิลยู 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 ดอทไอ
โอ้โห
เรด ครอสดอท โอ อาร์ จี ค่ะ
ไปรับชมเลยพี่น้อง
เรียนท่านผู้เที่ยวชม
ว้าว
หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ณ สวนลุมพินีค่ะ มีประชาชนมาเที่ยวชม
โอ้โห คนเยอะขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม ว้าว นี่นะครับผมนะ โอ้โห คนแน่นมากเลยนะ โอ้โห ชนกัน อ๋อ โซนนี้นะพี่น้องนะ โซนนี้จะเป็นร้านอาหารนะหรือเปล่า โอ้ ผลไม้นะครับผม ต่อแถว ต่อคิวเลยนะครับท่านผู้ชม ว้าว นี่พี่น้องก็ต่อแถวเลย คิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะครับนะ โอ้โห โซนจะขายกับข้าวนะ เป็นอาหาร ลูกชิ้นนะครับ อืม นี่นะครับท่านผู้ชมอ๋อ งานยิ่งใหญ่อลังการเลยของ อันดับประเทศไทยเลยนะ แต่งานยิ่งใหญ่มากๆนะครับท่านผู้ชมนะ โอ้มานั่งชมมานั่งกินเล่นที่นี่ก็ได้นะครับผม ว้าว โอ้โห อันนี้โซนอาหารอร่อยนะครับท่านผู้ชมนะ นี่นะครับผม ว้าว โอ้โห นี่นะครับนะแบบนี้นะ
นะคะน้องบอกว่าตกใจนะคะได้แบบตกใจนะคะเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจคิดว่า
โอ้โหทำไมมันเยอะขนาดนี้อ่ะ ว้าวเฮ้
เคยมาจะเชื่อ
งานนี้ครั้งแรกเลยนะ
แรก
แม่น งานนี้บาร์บีเตอร์มาครั้งแรกเลยเนี่ยตื่นเต้นมากๆเลยเนี่ยพูดไม่ถูกเลยนะท่านผู้ชม เพราะว่า ไม่เคยเจอแบบนี้เนาะงานยิ่งใหญ่ อันดับประเทศเลยนะครับเนี่ยอากาศ
อันนี้คือเรื่องจริงนะคะเมื่อกี้เราโชว์ไปแล้วนะคะ
เรานะคะ สมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยนะคะเราแจกใหญ่แจกจริงแจกเน้นๆแจกย้ำๆเลยนะคะซื้อเพียงสองใบได้รับ
สร้อยคอ
สลึง
ครับสองสลึง
กี่สลึงได้ทีนะคะกี่สลึงคะ
อันนี้แจกมอเตอร์ไซค์
เงินเท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทห้าสิบบาทก็ได้ทองแล้วว่า โอ้โห
โอ้แจกจุกๆเน้นๆเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้เรือนะเรือสุพรรณวงศ์ สุพรรณหงส์เนาะ ว้าว อันนี้จะเป็นเรือสุพรรณหงส์นะครับท่านผู้ชม ว้าวเป็นเรือ
นะคะเพียงแค่สามสิบบาทเท่านั้นค่ะระวังเดินสะดุดด้วยนะคะเวลาเข้าร้านนะคะ
นะครับปุบปับรับโชคนะครับกับ
ว้าว
สามสิบบาทนะครับเป็นกิจกรรมสนุกสนานของกรุงเทพมหานครเราจัดให้พี่น้องประชาชน
ระวังสะดุดนะคะ
แวะเวียนเข้ามาในงานกาชาดในวันนี้นะครับเรามาร่วมสนุกกันแวะเวียนเข้ามาชมด้านในร้านกรุงเทพมหานครได้นะครับ
บรรยากาศแอร์เย็นๆนะคะด้านในนะสามสิบบาทเท่านั้นเองสำหรับร้านกรุงเทพมหานครนะคะ
ใครยิงแม่นก็ได้ของรางวัลชิ้นใหญ่ไปเลยนะครับ
มาเลือกมาล้วงกันดูได้ตู้ไหนจะมีดวงเฮงๆของเรานะสามสิบบาทเท่านั้นสามสิบบาทกับปิงปองหรรษาปุ๊บปั๊บรับโชคค่ะ
เชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องที่เดินผ่านไปมา
เล่นปิงปองเนาะ
ในวันนี้นะครับ กรุงเทพมหานครยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่รักในการเสี่ยงโชคนะครับมาร่วมสนุกลุ้นรางวัลกับปิงปองหรรษานะครับมาร่วมสนุกกันนะครับ
ตอนนี้กับบาร์ปีเตอร์มากับน้องบาร์ผู้ไทยนะครับ
ไปครับ แดดแดด
สบายดีพี่น้องตอนนี้แดดแห้งเนาะฮ้อนนะพี่น้องเอ้ยตอนนี้ มาเที่ยวงานเนาะมาเมืองไทยเนาะ
ได้ก็ลุย
อ่าแม่น
ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่ง ว่าอยู่ต่างประเทศหรืออยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ
อ่าอันนี้
คือที่บ่ได้มา
อันนี้คืออยู่ต่างประเทศเลยเนาะ
ครับผม ผู้ที่บ่ได้มาเที่ยวอยู่ต่างประเทศประเทศนอกครับผม ประเทศนอกครับ
เออนี่คนหลายขนาดนี้นะพี่น้องเนาะ มาเที่ยวงานนำกันพี่น้อง โอ้คนหนาแน่นเลยนะพี่น้องเนาะ โอ้นี่แตงโมนะครับพี่น้อง ร้านขายแตงโมนะ อ๋อพี่น้องหนาแน่นมากๆเลย
รอด้วยเดินไม่ทัน
อันนี้ก็ทางเขาเหมือนกันนะพี่น้องทางนี้ก็ทางเขาเหมือนกันเด้อ เพราะว่ามีสองสามช่องทางนะ เข้าไปบาร์เตอร์ที่เดินรอบๆเนาะ มีเด็ดๆจะให้ เอฟ ซี ดูนะครับ บรรยากาศดีเนาะ ร้อน
ร่วมทำบุญใหญ่ส่งท้ายปลายปีกับสลากกาชาด ได้ทั้งบุญลุ้นทั้งเต็นท์และทองคำรวม เจ็ดร้อยสิบหก รางวัลมูลค่า
โซนนี้จะขายแล้วนะเป็นน้ำปั่นเนาะเป็นน้ำดื่มนะครับผม
ที่
ฮะ เจ็ดแล้วเดี๋ยวมันจะเก้านาทีเนาะสิบนาทีเนาะ
สิบนาที
โอเค โซนนี้จะขายน้ำเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหมันเยอะขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม
แวะเวียนผ่านไปผ่านมานะครับเรียนเชิญนะครับ
ตกปลาครับได้บุญครับตกปลาได้บุญครับ ขออนุญาตสแกนจ่ายนะครับผมซื้อคูปองทางด้านนี้ก่อนนะครับถ้าไม่มีคูปองมาไม่ขายกินให้นะเชิญทางนี้เลยครับเชิญเลย เชิญเลยจ้าขออนุญาตสแกน
มาร่วมทำบุญกันนะครับ
ตามลงมาทางด้านนี้เลยเชิญเลยครับ ซื้อคูปองก่อนนะครับจะได้รับ
การศึกษานะครับใบละยี่สิบบาท
ย้อนแสง ย้อนแสงเหรอ
ถ่ายคลิปสด
อ๋อ หนาแน่นมากๆเลยพี่น้องแทบจะเดินบ่ได้พี่น้องเอ้ย นี่นะครับ ว้าว นี่ครับ โซนนี้จะเป็น กะละแมนะครับท่านผู้ชมนะ เป็นบาร์เลยนะครับ ว้าวบ่าวปีเตอร์ก็เดินไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ โอ้โห นี่นะครับผม ข้าวเกรียบนะพี่น้อง ข้าวเกรียบอร่อย บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนนะครับผม ไปรับชมคลิปต่อไปเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับบ่าวปีเตอร์นะครับผม ตอนนี้บ่าวปีเตอร์เดินชมบรรยากาศอยู่ที่สวนลุมนะครับผมมีงานกาชาดนะครับ ตอนนี้ก็ขายดีนะครับในร้านนี้นะครับผม คนก็เยอะนักท่องเที่ยวก็เยอะนะพี่น้องชาวไทยก็มาเที่ยวชมบรรยากาศที่นี่นะครับผมขอบคุณพี่น้องชาวไทยแล้วก็ชาว ลาวและชาวต่างประเทศนะครับมากันดูคลิปบ่าวปีเตอร์นะครับ
ท่านใดสนใจสลากกาชาดนะคะทองคำ